วันนี้มารีวิวนะครับผมจากการใช้งานจริงประมาณ 6 เดือนนะครับของยี่ห้อ New World Tech นะครับผมซึ่ง อันนี้นะครับครั้งแรกที่ซื้อมาคิดว่ามันไม่สามารถที่ใช้งาน ในแอป Xiaomi ได้นะครับ แต่ก็สามารถใช้ได้นะครับผม อันนี้เป็นตัวบอกนะครับความชื้นของห้องณตอนนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ 60 70 ได้หมดอันนี้ก็เป็นปุ่มสัมผัสนะครับ ตั้งเป็นชั่วโมงได้นะครับผม แล้วก็วนมาที่เดิมนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแอปก่อน แอปก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแอปที่ใช้นะครับเป็นแอป Xiaomi Home นะครับผม อันนี้สามารถบอกได้นะครับว่า มันเป็นแบบไหนนี่ครับ59นะครับผม สามารถเลือกได้หลายโหมดเลยนะครับอันนี้ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ ในแอปอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับมันดีอย่างหนึ่ง ไม่รู้นะเพราะว่าผมใช้แต่ยี่ห้อเนี้ยแล้วก็เคยใช้ ไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเลยเวลาดึงถังน้ำเนี่ย ใช้เสร็จปุ๊บดึงออกมาปุ๊บ เครื่องเนี่ยมันจะตัด การทำงานอัตโนมัตินะครับ เครื่องนี้เขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ 25 ตารางเมตรนะครับแต่ห้องผมก็ประมาณ 30-35 นะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เครื่องหนักไหมเอ่ยลองยกให้ดูมีวิธีการยก เครื่องก็ประมาณ 10 โลนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ตัว เขาเรียกว่ากองฝุ่นกองอะไรพวกนี้แต่ยังไม่เคยแกะออกมาเลยนะครับเพราะว่า ห้องก็ยังมีฝุ่นน้อยนะครับ ราคา 4,000-5,000 กว่าบาทแนะนำนะครับตัวนี้นะครับผม เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ สูงไหมก็ เปรียบเทียบกับกีตาร์ผมก็ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมขนาดกระทัดรัดนะครับ